อันยองจากประเทศเกาหลีใต้นะคะและคลิปนี้จะพาไปรู้จักออนนี่ปูซานนะคะเป็นเรื่องราวของสะใภ้เกาหลีในปูซาน
เกาหลีจะเป๊ะมากแล้วเราต้องยอมรับอะเราเป็นสะใภ้เราต้องเปิดใจครอบครัวเขานินทาฉันเขาก็นินทาต่อหน้าเลย
ไว้ Good morning และตอนนี้เรา
Morning กี่โมง Morning กี่โมงคะ 5:30 6 โมงเย็นแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้กี่โมงเย็น สวัสดีจากปูซานค่ะ
ฮัลโหล
แล้วน้องจอบ
나는 부산입니다
เย้ เป็นไง
ที่เวลาเราหมุนกล้องอ่ะ
เขารู้
กล้องมันหมุนเร็วปะเดี๋ยวหนูลองขอดูหน่อย
เอาเหรอ ขอดูหน่อย
สมมติเดินเดินมาอ๋อ
หมุนเลย
ชัด
โปปะมันดูรู้เลยเหรอ
ปอ
เนี่ยเห็นไหมเปิดแค่นี้ก็แบบสนุกแล้วยังเดินไม่ทันแบบพ้น3 ก้าวเลยก็เจอหนุ่มๆแล้วขนาดไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์มีเรามาปูซานกี่วันพี่เฟนดา
ทริปนี้เรามา3วันพฤหัสศุกร์เสาร์
อืม ใช
พฤหัสศุกร์เสาร์แต่ว่าแบบ
่
plan เหมือนอยู่2อาทิตย์อะเราจะอัดแน่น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 เลย
อัดแน่น เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาปูซานก็คือตามคลิป Frienda Lee World Tour ได้เลย
ได้ค่ะแล้วช่องสลานินไต้หวันนะคะแบบอยากจะบอกว่าขวามือ
ขวาขวา
<laughs> วันนี้รู้สึกจะมีแต่เด็กๆนะฮะเนี่ยปกติ
มีความสุขค่ะ
ใช่ถ้าคนมันจะเลิกงานมาจากปูซานเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันศุกร์เขาจะเลิกงานกัน 5-6 โมงใช่ไหมแล้วก็นั่ง KTX มาเลย มาจอดปึ้งเลย
นี่เราบอกก่อนแล้วว่านี่เรามาก่อนทุกคนเรามาวันพฤหัสมาเตรียมตัวเพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะมี
ใช่มาคุณฮะ มี Morning Run
เทรนวิ่งกำลังมา
เทรนนิ่งกำลังมา Morning Run ในเกาหลีโห เดี๋ยวจะพาไปเจอแขกรับเชิญนะคะ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญน้องจ๊อบคะวันนี้พี่ไม่ได้พาน้องจ๊อบมาคนเดียวนะครับ
แล้วมากับใคร
วันนี้มากับคุณพี่BusanOnniค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ซันเดย์นะคะพี่ซันเดย์ปูซานออนนี่ค่ะเพจปูซานออนนี่นะคะ
พี่ซันเดย์ พี่ซันเดย์อยู่เกาหลีมากี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
อยู่มา10 ปีแล้วค่ะ
โอ้อยู่มา10ปีพี่ซันเดย์เนี่ยแต่งงานกับ สามีได้สามีเป็นคนปูซานเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เกาหลีเลยสามีนี่เป็นคนปูซานเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเป็นคนปูซานเลยค่ะกันที่อเมริกาเราไปเรียน
อ๋อเจอกันที่อเมริกาอ๋อสมัยไปเรียนที่อเมริกา
เราไปเรียน แล้วก็ไปเจอส่วนใหญ่คนเกาหลีชอบไปเรียนที่อเมริกา
อ๋อ
ไปเรียนภาษา
เรียนภาษาใช่ไหมอ๋อเพราะว่าคนเกาหลีเขาก็ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ก่อนที่จะมาทำงาน
ของเขาเพื่อที่จะแบบ
ก็เลยเจอ
ใช่เพราะว่าการศึกษาของเกาหลีนะเขาให้ความสำคัญสำหรับการศึกษานะ
ใช่ เป็นภาษาพิเศษที่จะต้องมีในการ สมัครงานอ่ะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยคือเป็นแบบ
อืม ใช่สำคัญนะคะ
เป็น basic ที่ทุกคนต้องได้หนูได้ยินว่าคนปูซานนะคะเขาจะชอบส่งไปลูกไปเรียนอเมริกาแคนาดาเนาะ
ใช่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 
ใช่ไหมออสเตรเลียอะไรเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่เลยอ่ะส่วนใหญ่
คิดว่าคนปูซานเขามีเงินนะใช่ไหมนิดนึงเนาะมีอ๋
อืมก็คงมีถึงส่งไปเนาะ
อใช่ใช่ดีจังเลยเจอสามีที่อเมริกาแล้วก็คบกันนานไหมคะคุณพี่
2 ปีก็มีลูกเลยค่ะ
ว้าเลิศดีนะคะ2ปีก็อ๋อมีลูกเลยเราก่อนมีลูกอะค่ะเราก็มาเจอพ่อแม่สามีก่อนใช่ไหมเราก็ได้มาเที่ยวเกาหลี
ใช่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 
หนูอยากรู้อะค่ะว่าแบบปกติเราถ้าตามธรรมเนียมวัฒนธรรมของเกาหลีเนาะ ถ้าเป็นพ่อแม่สามีอะเขาจะยังไม่ค่อยโอเคกับคนต่างชาติ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เราเคสพี่เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะเคสพี่ก็คือ Anti ประมาณ2ปีเลยค่ะ
โห2 ปีเลยแบบ
<chuckles> ใช่ประมาณ2ปี
หนูดูแบบ
2 ปีที่ดูเราเลยแหละ
2 ปีที่เราเหมือนแบบเขากำลังมอนิเตอร์เราอยู่ตลอดเวลาเนาะว่านิสัยเป็นยังไง
ใช่ ใช่ๆๆเขายังไม่เปิดใจไงเมื่อของพี่ก็10ปีที่แล้วเนาะสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ
ไม่ อืมค่ะพี่ อืมอืมอืม
แต่ว่าของพี่มัน10ปีที่แล้วมันก็ยังเป็น generation นั้น
อาใช่เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่ค่อยเปิดใจใช่ไหมคะเพราะว่าในซีรีส์หรือในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เขาก็จะไม่โอเคกับชาวต่างชาติใช่
เขาก็ยังสกรีนมากอยู่ใช่ เออๆๆเหมือนในซีรีส์เลย
เหมือนในซีรีส์เป๊ะเลยเนาะ
อืม
แล้วมีแบบมีวิธีไหนที่แบบมัดใจแม่สามีไหมคะว่าแบบให้เขาเปิดใจอะไรเงี้ยอืม
คือเราไม่ได้เป็นคนร้ายๆอะไรเนาะเราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยแหละเราก็จริงใจแล้วก็แสดงกับเขาแบบจริงใจมีน้ำใจช่วยเหลือเวลากุลีกุจอไปบ้านเขาก็กุลีกุจอแล้วก็เรื่องเคารพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเราก็แสดงเหมือนคนไทยทั่วไป
อืม อือฮึ อืม ช่วยเหลือเวลาอา อืม ใช่เพราะว่าคนไทยเขาจะเด่นเรื่องแบบเนาะการเคารพ
ก็ชนะใจได้ ใช่
เรื่องแบบมารยาทอะไรเงี้ย
เราก็มีอยู่แล้วตรงนั้นถูกไหม
ใช่ๆเขาก็
เออ
ค่อยๆเปิดใจไปเรื่อย
เขาค่อยๆเปิดใจพอ2ปีผ่านไปเขาเปิดใจก็คือเหมือนรักเราแบบลูกในไส้เลย
ๆอืมอืมๆ
รักเราแบบลูกเลยค่ะคือลูกเลยคนเกาหลีเป็นคนรักครอบครัวนะ
ครัวของเราด้วย อืมอืมอืม
รักครอบครัวคือเปิดแล้วก็คือเปิดเลย
อืมเปิดแล้วคือเปิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่หลานนี่คืออย่างหัวแก้วหัวแหวนเลย
อ๋อแต่เราก็ต้องแบบข้ามผ่านจุดนั้นไปให้ได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีใจตอนนี้ก็แบบ happy ดีใช่ไหม
happy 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 ตั้งแต่ปีที่ 3 <chuckles>
ครับโอ้ดีจังเลยใช่ครับ ปีที่ 3เลย น้องโตแล้วน้องน้องชื่ออะไรนะครับน้อง
มี2 คนค่ะน้องเดโร่กับน้องเดโร่นี่เขาเกิดที่อเมริกา
มี 2 คนอา น้องเดโร โอ้เกิดที่อเมริกา
ค่ะ แล้วได้ citizen ด้วย
โอ้ดีจังเลยค่ะพี่
ก็คือแล้วก็แต่น้องคนเล็กนี่เขาชื่อทายุนค่ะตอนนี้ก็คือ14ขวบกับ
อ๋อ 14ขวบ
11ขวบค่ะ
อืมน้องทาง
โตแล้วโตแล้วไม่ติดเราแล้ว <chuckles>
โตแล้วไม่ติดเราแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นช่วงฟรีของแม่บ้านแล้ว <chuckles>
อ๋อ <laughs> ว่าแต่เรื่องภาษาคือความโชคดีที่สามีคุณพี่ค่ะได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมแรกๆเราก็เป็นภาษาอังกฤษกันแต่พอ
อือๆๆ อ้อๆใช่
เราแต่งงานตัดสินใจที่ย้ายมาอยู่เกาหลีจริงๆอ่ะมันจะต้องใช้ภาษาเกาหลีเพื่อที่จะคุยได้กับครอบครัวกับพ่อแม่สามีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ครัว สำคัญมากใช่ เราต้องคุยกับคนในครอบครัวเขาเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยต้องฝึกอย่างเดียวเลยค่ะ
อือฮึ อืม อืมอืม
ฝึกฟังฝึกพูดฝึกใช้บ่อย
ฝึกใช้บ่อยๆเวลาเราพูดทุกวันเนี่ยมันก็จะชินแล้วภาษาของเราก็จะพัฒนาขึ้น
ๆใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อา
สำคัญมากนะคะเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะเมื่อเราเข้าใจภาษาเขาเราจะเข้าใจทุกอย่างเขาจากเขา
เนาะถ้า ใช่เราก็จะ
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแล้วเราเปิดใจด้วย
วัฒนธรรม อืมอืม
เราจะต้องเปิดใจด้วยอืม
อืม
วัฒนธรรมเกาหลีก็ค่อนข้าง
ค่อนข้างต่างกันใช่
มัน strict strict มาก
อย่างของวัฒนธรรมของคนไทยอะค่ะที่แบบมีความยืดหยุ่นเนาะ
ใช่
แต่คนเกาหลีเป็นยังไงบ้างครับพี่เป๊ะใช่ไหมครับอืม
เขาเป๊ะค่ะเป๊ะ เป๊ะค่ะ เกาหลีจะเป๊ะมากแล้วเราต้องยอมรับอะว่าเราเป็นสะใภ้เราต้องเปิดใจ
อือฮึ
เพื่อจะรู้ว่าวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงทำไมเขาคิดอย่างนั้นทำไมเขาพูดอย่างนั้นทำไมเขาแสดงออกแบบนั้นค่ะอันนี้คือต้องเรียนทั้งภาษาเรียนทั้งวัฒนธรรม
อือฮึ อืม ค่ะ
เราจะเปิดใจพอเปิดใจเราก็สบายแล้วค่ะ
สบายแล้วใช่ไหม
อยู่ได้สบายแล้วค่ะ
เห็นว่าเขาเป็นคนตรงๆด้วยใช่ไหมคะเขาจะแบบ
ใช่ค่ะเขาเป็นคนตรง
ไม่ได้แบบว่ามารักษาน้ำใจ
ใช่
ใช่มีถ้าไม่พอใจอะไรกล้าแสดงออกอ๋อ
กล้าแสดงออก เป็นคนกล้าแสดงออก
อืม
แต่คือเขาจะเสแสร้งเมื่อเวลาเข้าสังคมนะ
อา
เสแสร้งบ้างก็คืออาจจะต่อหน้าเขาจะรักษามารยาทไม่หักหน้าใครอะเขาจะ
อือฮึๆ
สวยจังเลยแต่งตัวสวยนะอะไรเงี้ยเขาจะอย่างงั้นนะแต่อันนี้คือไม่รู้จริงใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าต่อหน้าเรายังไงเขายังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นตอบ <chuckles> นึกออกเปล่า <chuckles>
อื มๆๆ ค่ะ ค่ะพี่อืม อ๋อนึกออกนึกออกค่ะพี่
เออเขามายังไงก็ไปอย่างนั้นตอบแล้วกันนั่นเป็นมารยาท
นึกออก อ๋อเขาเป็นมารยาทของที่นี่เนาะคุณพี่
ใช่ ที่นี่เขานินทาก็นินทาอย่างงี้เลย
อ้าวเหรอแบบพูดกันไม่
ไม่รู้เหรอเออเขานินทาเขาก็นินทาครอบครัวเขานินทาฉันเขาก็นินทาต่อหน้าเลย <chuckles>
ไม่รู้ ว้าย เขาก็พูดไปเลยใช่ไหม
เขาก็พูดไปเลยแต่ตอนนั้นคือยังโง่อยู่ไงโง่ภาษาอยู่2 ปี <chuckles> ไม่รู้เขาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง
เรา อืมอื มๆๆๆ เออๆๆๆ ข้อดีก็คือตรงๆเลยแสดงออกเออเราอ๋อโอเคความรู้ใหม่นะเนี่ยคุณพี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ เออๆๆสวัสดีค่ะก่อนแล้วใครนะ
ค่ะ안 녕 하세 요สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ <laughs>
자기소 개
ลูกสาว อะโชเกหน่อย
부탁 아 자기소개
คิมถ่ายยุน 몇 살
4살, 11살 초등학교 4학년.
อะไร
โอ้ 11살 초등학교 4학년 แปลว่าอายุ11ปีอยู่ป
<chuckles>
.4 ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้น้องคนสุดท้องใช่ไหมครับ
ค่ะคนที่2
ไหนๆพูดเรื่องลูกแล้วคุณพี่วิธีการเลี้ยงลูกของคนเกาหลีมันต่างกับเลี้ยงลูกที่ไทยไหมคะคุณพี่
จริงๆแล้วก็ต่างกันเยอะนะคะแต่ว่าพี่ก็เลี้ยงผสม
อือฮึ
อะไรที่ดีของเกาหลีก็เอามาเลี้ยง
ผสม
<chuckles> อันไหนที่ไม่ดีของเกาหลีเราก็ไม่เอา
อ๋อ ก็ไม่เอามาใช่ไหมคะเลี้ยงมา
เราก็เอาของไทยประมาณเนี้ยค่ะเลี้ยงผสมๆไม่ซีเรียสของพี่คือเลือกที่ดีที่สุดแค่นั้นเองที่เหมาะกับตัวเราเหมาะกับครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผสมผสมกัน อ๋อดีจังเลย ที่เหมาะกับตัวเรา ขอหนูอะแอบดู TikTok คุณพี่คุณพี่เมาเรื่องแบบ
<chuckles> เมืองลูกใช่ไหม <laughs>
เรื่องลูกมีแฟนโอ้หนูชอบมากจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะการที่แบบทำให้ลูกมีแฟนได้ข่าวว่าลูก
เออๆๆๆอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของพี่เหมือนกันเออเพราะว่าเราก็แม่มือใหม่ถูกไหม
ความรู้ใหม่ใช่ไหมครับ อืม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 
เรามีแม่คนเราเป็นแม่ครั้งแรกที่เป็นลูกวัยรุ่นครั้งแรกไง
ค่ะ อืมอืม
อันนี้เราก็ถามจากคนที่เขาผ่านการเลี้ยงลูกวัยรุ่นของเกาหลีมาแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวยูอะต้องดูให้แบบ แน่ๆเลยว่าเขาเจอคบคนยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เปิดใจดีมากเราก็เปิด
อืม
vision ใหม่ของเราเลย <chuckles>
ใช่เป็นแบบพ่อแม่ยุคใหม่ที่ไม่ปิดกั้น่การมีแฟนของลูก
ใช ใช่ๆน้อง 14 น้องม 2ค่ะน้องม
น้องอยู่อายุเท่าไหร่นะคะน้องที่มีแฟนโอ้ 14 มสองอ๋อเป็นแบบวัยรุ่นวัย puppy love เลยคุณพี่
วัยรุ่นเลยอ้อเพิ่งเริ่มอยากจะมีเขามีกันหมดไงทุกคน
ใช่ อ๋อเขามีกันหมดแล้วก็เออ
เขาเลยอยากมีมั่งแต่เขาก็ยังไม่มี <chuckles>
ไม่มีอย่างงี้เขามาเปิดใจกับแม่ไหม
เออเขาเปิดใจกับพี่เออเขาเปิดใจบอก
เปิดใจอ๋อเปิดใจ
Can I have a girlfriend เอออะไรเงี้ยแบบสอบเสร็จแล้วขอมีแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
girlfriend อืมอืมคุณแม่ก็ say yes ไปเลยอ๋อก็ลองดู
เราก็อ๋อก็ลองดูสิอาก็ลองดูเออขอให้เป็นคนดี
อ๋อ เออขอให้เป็นคนดี
เข้ากับเราได้เออก็แค่นั้นเราก็แนะนำได้แค่นี้
อืมแค่ อื
ถูกไหมเด็กวัยรุ่นใช่
ม น่ารักดีมีมารยาทด้วยนะเนี่ย
เขามีอะไรเขาก็จะมาบอกแม่ไงเราต้องทำตัวเปลี่ยนใหม่แล้วอะให้เป็นเพื่อนกับลูกอะเราไม่ได้เป็นคนที่จะนั่งสอนลูกแล้วค่ะตอนเนี้ยเราต้องเป็นคนฟังลูกแล้ว
<chuckles> เออดีนะคะก็คือแบบ อืม ใช่ๆ อืมเป็นคนฟังลูกเห็นว่าสวัสดิการของการเลี้ยงลูกที่เนี่ยรัฐบาลเขาแบบ
ให้นะคะ
support ใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะไม่ว่าจะเป็น ช่วงเรียนผังเกาฮูผังเกาฮูก็คือ after school นะคะ อันนั้นเขาให้ฟรีนะคือลูกเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนแต่ถ้าเราไปเรียนเอกชนเองเรียนบัลเล่ต์เรียนกีตาร์เรียนอะไรเองอย่างนั้นนะอันนั้นน่ะเราต้องจ่ายเอง
อืม เรียนพิเศษหลังเลิกเรียนใช่ไหมอ๋อ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเรียนในโรงเรียนเงี้ยพวกทุกอย่างที่โรงเรียนได้ offer เขา
ทุกอย่าง
offer ให้หมด
อ๋อเขา offer ให้ถึงม.6เลยหรือเปล่าคะพี่
ใช่ค่ะใช่ๆคือเรียนฟรีจนถึง
อ๋อแต่ถ้ามหาลัย
high school เลยนะทุกคน
อ๋อ high school เลยค่ะ
แต่พอหลังจาก high school ไปแล้วเรียนมหาลัยก็คือต้องจ่ายกันเองแล้วนะเออ
ต้องจ่ายเองใช่ไหมคะเด็กเกาหลีได้ข่าวว่าเรียนโหดเรียนโหดไหมคุณพี่
<chuckles> โหด
โห
ลูกชายนอนตี 1ตี 2
โอ้โฮ
บอกให้นอนก็ไม่นอน
เพราะว่าอ่านหนังสือทำการบ้าน
อ่านหนังสืออ่านหนังสือทำการบ้านแล้วเขาเรียนพิเศษการบ้านเขาจะเยอะ บางคนน่ะเรียนออนไลน์ตอนเที่ยงคืน
อืม อ๋อเรียนออนไลน์ตอน
คือเราไม่ได้อยากให้ลูกเรียนอย่างนั้นแต่ว่าลูกเขาตามเพื่อน
ค่ะ เพื่อนมาเป็น pattern นี้อะเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ลูกเขามา pattern นี้เขา ก็ต้องทำเขาบอกเขานอนอยู่ตอนเขานอนเนี่ยเพื่อนอ่านหนังสืออยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนแต่เขาก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรนะแต่คือ
เข้าใจเลยค่ะพี่
มันเป็นสังคมแบบนั้น
สังคมทุกคนทำแบบนี้ระบบเนาะมันทำแบบให้เด็กเขาเรียกมีระเบียบวินัยอะค่ะใช่คุณครูเขาอาจจะปลูกฝังมาแบบประมาณเนี้ย
ใช่ๆๆให้เขารับผิดชอบตัวเอง คือเด็กเรียนกันทั้งโรงเรียนเราก็ต้องเรียนอะเนาะ
เครียดไหมคะคุณหนูเครียดแทนคุณน้องเลย
พี่อะเครียดพี่เครียดพี่ไม่อยากให้ลูกนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ลูกนอนดึก
เครียด <chuckles> อาเข้าใจค่ะ เพราะว่าต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน
คือมันไม่ต้องขนาดนี้ <chuckles> นึกออกเปล่าเออ
อืมๆนั่นเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงช่วง entrance
เออมันแค่ม.1 ม.2อะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ที่แบบ เออๆๆเข้าใจค่ะ
แต่เขาก็ยังจะทำแบบนั้นเมื่อเวลาช่วงสอบนะคะเขาจะเป็น
ดีนะคะ อืมเวลาช่วง
ใกล้สอบ
ดีดีค่ะคุณพี่เพราะว่าถ้าแบบเป็นเด็กไทยสมัยหนูนะหนูก็ถ้ายังไม่สอบก็ยังไม่อ่านหนังสือเราก็ยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เนาะเราก็อย่างงั้น เรายังมีเวลาเล่น
เออๆเด็กเกาหลีโอ้มันแบบความได้ความรู้ใหม่
อากาศดีไหมฮยงเด
อากาศดีค่ะพี่จะบอกว่าที่โซลร้อนมากเลยหนูมาจากโลโซลใช่ดีขึ้น
ใช่ไหม นี่ดีขึ้นใช่เปล่า โอ้ยไม่รู้คนมาจากไหนนะคะเนี่ยคือแบบ summer คือคนเกาหลีมาปูซานกันเยอะมาก
ใช่ เขาบอกว่าคนโซ KTX ขนาดหนูมาวันพุธอะค่ะ KTX
เออๆเต็มหมดเลยใช่ไหมคะ
เต็ม แล้วที่พักย่านเนี้ยเต็มหมดเลยคุณพี่ใช่
ใช่ๆเพราะว่า ช่วง summer เด็กๆเขาปิดเทอมไงแล้วก็คนเกาหลีก็จะนึกถึงทะเลไงคะและทะเลที่มีทุกสิ่งทุกอย่างก็คือปูซาน
อืม ปูซานใช่
อาหารก็อร่อยที่พัก
ใช
แล้วก็
่
คนก็ nice แล้วก็บรรยากาศก็ดี
หนูคิดว่าคน nice กว่าคนโซลนะคะพี่ใช่เนาะ
โอ้ nice ๆใช่ๆ
คนปูซานหนูว่าแบบไม่
คนบ้านนอกอะเขาคนบ้านนอก
หนูว่าก็ไม่ได้บ้านนอกนะแต่ว่าแบบ
เออมัน <chuckles> ใช่
อาจจะเป็นเมืองรองคนเขานะอย่างคนโซลค่ะพี่อย่างวัยรุ่นโซลเขาก็แบบหยิ่งนะ
ใช่ อาๆๆเหรอ
ใช่เขาจะแบบพอเห็นเราเป็นต่างชาติเขาจะไม่ได้มาคุยแต่ว่า
เราก็ไม่รู้เนาะอืม
วัยรุ่นปูซาน nice
เขา nice nice nice
ใช่ใช่ยิ่งหนู
เขาชินกับคนต่างชาตินะอืมเขาชินกับคน
ชินอ๋อเพราะเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับอืมๆแล้วภาษาอังกฤษคนปูซานดีนะคุณพี่เนาะ
แหล่งท่องเที่ยวใช่ค่ะใช่ เหรอคะ
ใช่ค่ะดีดีแบบ
อ๋อ รอบข้างพี่ก็พูดได้อยู่นะเออแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ว่ายังไง
ดีเลย ก็ได้ อ๋อคนอื่นไม่รู้ว่ายังไง
แบบถึงเขาจะอย่างอาจุม่าต่างๆอะเขาก็พยายามจะคุยกับคนนักท่องเที่ยวนะถึงเขาจะพูดไม่ได้เขาก็พูดภาษาเกาหลีพ่นแต่ก็
อื มๆๆ
nice ด้วยอะไรเงี้ย
เออใช่ๆน่ารักใช่ไหมคะโอ้
น่ารักน่ารักไม่หยิ่งไม่อะไรอย่างเงี้ย
ดีๆๆคนปูซานน่ารัก
ใช น่ารักคนปูซานหล่อด้วยนะ
จริงๆหล่อใช่
ตาดีด้วยนะ
หล่อกว่าคนโซอันนี้น้องพี่พูดบอกเลย
อ่ะจริงเหรอจริงเหรอ
น้องรู้จักเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนมาคนโซซันใช่ไหม
อ๋อ
เข้มไง
พี่อะไรนะ
มี
แต่ว่าเข้มแล้วขวานผ่าซากนิดนึงนะ
พี่ฮุนอะไรใช่ไหม
อ๋อ
เข้มใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่เพย์บอย
เวลาพูด
ไม่ใช่เพย์บอย
ใช้ได้ใช้ได้คนสไตล์แบบตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาอืมหนูชอบสำเนียงคนปูซานมากเวลาเขาเรียกว่าคยองซังซักชุลีเนาะมันจะไม่เหมือน
จริงๆอ๋อเหรอ อาจจะ <chuckles> ตลก <chuckles>
คนโซมันจะอุ้ยมันจะมีแบบเป็นเนอเนอพูดแบบ น่ารักน่ารักใช่
ตลกตลก อ๋อเป็นแม่บ้าน full time ค่ะ
แม่บ้าน full time
เพราะว่าลูกเล็กค่ะส่วนใหญ่คนเกาหลีลูกเล็กจะให้เป็นแม่บ้าน
อืม
full time ถ้ามีฐานะใช้ได้นะที่ไม่ต้องออกไปทำงานเขาก็จะให้เมียอยู่บ้าน
อ่า อ่าอ่า ให้อยู่บ้าน
ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าไม่มีใครเลี้ยงลูกได้ดีที่สุดเท่าเราเท่าแม่ใช่
เท่าคุณแม่เนาะอืมเข้าใจเลยครับพี่
ก็เลยต้องเลี้ยงค่ะประมาณ5-6 ปีได้
โอ้5-6 ปีที่เราอยู่บ้านเราก็แบบ
ค่ะอยู่บ้านค่ะเพราะว่าพอมีคนเล็กคนโตปุ๊บพอโตขึ้นก็มีคนที่สองอีกไงมันก็เลยต่อเนื่อง
อืมต่อเนื่องกันเลยอ๋อ 5-6 ปีใช่ไหมครับ
พี่ก็อยู่ 5-6 ปีพี่ก็เริ่มออกมาทำงานแล้วค่ะ
อืม เบื่อใช่ไหมครับก็เบื่อเนาะแบบว่าอยู่บ้านทั้งวัน
เบื่อเบื่อค่ะคือเบื่อ เราเคยเป็นคนทำงานเนาะ
ใช่
พอเรามาอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่ชอบ
อาเราก็ต้องแบบทำทุกอย่างเลยใช่ไหมครับงานบ้านแล้วก็เตรียมกับข้าวเห็นว่าเหมือนในซีรีส์เลยเนาะว่าเตรียมกับข้าวให้สามีเวลากลับมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ทำกับข้าวให้ลูกเช้ากลางวันเย็น
ครับผม หนูอยากรู้ว่าอาหารน่ะค่ะเป็นอาหารอะไรครับพี่ที่ทำกับข้าว
ถ้าลูกไปโรงเรียน อาหารเป็นอาหารเกาหลีค่ะ
อาหารเกาหลีโอ้
พี่นี่ พี่นี่ต้องฝึกทำอาหารเกาหลีเลยว่าเมนูหลักคืออะไรอย่างพวกมีโยกุกซุปสาหร่าย
<chuckles> อืม อืมมีหยอกกุก็คือซุปสาหร่าย
เนียนจังชิเกะ
แกงกิมจิอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
อาอ่า ประมาณนี้ค่ะที่ลูกชอบอะค่ะต้องทำให้ไว้อะค่ะเพราะเด็กก็เด็กเด็กเขาโตที่นี่เขาก็ชอบอาหารเกาหลีแต่พี่ก็ทำอาหารไทยบ้างบางอย่างนะหมูทอดกระเทียมอะไรง่ายๆอะไรเงี้ย
อืมอือๆๆๆ อืม อาก็ผสมผสมกันไปใช่ไหมครับ
ที่เขากินได้ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าแบบเออก็มาทำอาหารเกาหลีเป็นที่นี่เลยใช่ไหมคุณพี่ <chuckles>
ใช่เลยค่ะเพราะตอนอยู่เมืองไทยทำไม่เป็นเลย
อ๋อ
แม่ทำให้ทุกอย่างอืม
อ๋อๆ อย่างงี้พี่เรียนจากไหนคะยูทูบหรือว่าเขาสอนเขาก็สอนสามีก็บอกเนาะอืม
ค่ะเขาจะสอนค่ะสอนค่ะแล้วก็คือแม่สามีจะให้คนมาสอนค่ะ
อ๋อโอ้ดีนะคะเนี่ย
อืมๆของพี่ให้แม่ให้มาสอนทุกวันนี้ก็ยังมาสอนอยู่ได้เมนูเพิ่มขึ้นมาแล้วก็โรงเรียนก็สอนนะเขาก็สอนโรงเรียนเขาก็สอนอยู่แล้ว
อืม อ๋อศูนย์ที่เราเรียนภาษาเกาหลีศูนย์
แต่เดี๋ยวนี้มียูทูบเราเรียนเองทำเองก็ได้เหมือนกันน่ะค่ะ
เมนูไหนคะที่แบบสามีกับลูกชอบ <chuckles>
มีหยกกุกเนี่ยต้องทำแล้วนะคะเพราะว่าวันเกิดก็ต้องทำถูกไหมืเออมีหยกกุก
อ๋อมีหยอกกุกก็คือซุปสาหร่าย อ มเป็นแบบอาหาร basic ที่เราจะต้องแบบ
อืมๆมีหยกกุกนี่คือพี่ทำอร่อยเลยแหละ <chuckles>
อืม อื มเดี๋ยว
แล้วก็กิมจิชิเกะค่ะกิมจิชิเกะคนไทยจะชอบเยอะนะ
อาแกงกิมจิใช่ไหมใช่ มันจะเป็น feel คล้ายๆแบบแกงส้มบ้านเราเนาะคุณพี่เนาะเปรี้ยวปากเลยอ๋อ
เด็กๆก็ชอบ ใช่ๆๆๆอร่อยอร่อย
อร่อยเลยพอเราเลี้ยงลูก5ปีแล้วค่ะพี่ตอนออกมาทำงานส่วนตัวพี่ทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะตอนนี้
อร่อย ตอนนี้พี่ทำทัวร์ค่ะทัวร์ส่วนตัวนะคะ
อ๋อแสดงว่าถ้าใคร
คนไทยมาเที่ยว
อยากมาเที่ยวปูซานก็สามารถติดต่อ
ใช่
BusanOnni ได้
ติดตาม BusanOnni นี้ได้เราถือว่าเราอยู่มา4-5ปีแต่หมายความว่า4-5ปีที่เราเปิดนะแต่จริงๆเราอยู่มาเป็น10ปีแล้วก็ทีมงานเราเป็นคนเกาหลีทั้งหมดที่เกิดและโตที่นี่
อ๋อ ค่ะแล้วก็ อือฮึ อืม อ๋อ โอ้ดีค่ะพี่
พี่เป็นคนไทยคนเดียวเป็นเจ้าของเรื่อง
อืม อ๋อแล้วก็มีแบบคอยทีมงานสมมติว่าอยากจะไป
<chuckles> ใช่ใช่
private tour มาแบบกลุ่มมาอะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ private ใช่ค่ะ ดูงานสัมมนามาดูงานมาสัมมนาแล้วก็มาเที่ยวส่วนตัวเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีเที่ยว เที่ยวดูพดกดดอกพดกด
อืมหดกดดอกดอกเขาเรียกว่าดอก cherry blossom ซากุระ
ใช่
ใช่
Popular มากตอนนั้น
อ๋อดีค่ะเพราะว่าจริงๆเราปูซานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่แฮอุนแดควังอันลีเนาะ
ใช่ๆๆเยอะมากค่ะ
มันมีที่ที่แบบ เยอะมากๆอืมไม่พอจริง
เที่ยวเที่ยว2วันไม่พอเที่ยว 3วันไม่พอ แล้วถ้ามาปูซานนะทุกคนจะหลงรัก
หลงรักจริงค่ะหนูนะอยู่เกาหลีใช่หนูชอบปูซานมาก
หลงรักอยากมาอีกจริงๆไม่เชื่อลองมา <chuckles>
มากก็โอ้ปูซาน10กว่ารอบได้ชอบทุกรอบเลย
ใช่ๆคือเหมือนเป็นเมืองพักตากอากาศเนาะ
เมืองพักอืมใช่
พอเราเบื่อจากความวุ่นวายของโซลเขาก็ลงมาค่ะคนเกาหลีเองเขาก็ลงมา
อืมค่าครองชีพเขาถูกด้วยนะ
ใช่ๆๆถูกกว่าโซลโซล 2 เท่าเนาะใช่ไหม
ใช่ไม่ได้แบบแพงขนาดนั้นถูกกว่าโซล ใช่ค่ะโซลถูกกว่าโซล 2 เท่าทุกอย่างเลย
ค่า ค่าที่พักก็แพงที่นี่ทุกอย่างถูก
อืม แล้วคน nice ด้วยก็เลยแบบ
คน nice
อืมชอบ
พี่ happy มากพี่ถึงอยู่ได้เป็น10ปี
โอ้อยู่ใช่ไหม
มันก็เหมือนเมืองไทยเลยอะมันก็เหมือนเมืองไทยอะ
อยู่แบบรู้อยู่เป็นเหมือนแบบว่า
ใช่ใช่
อืม อนาคตหนูอยากรู้ว่ามี plan ว่าจะพาครอบครัวย้ายไปอยู่ไทยไหมคะหรือว่ายังไม่ได้มี
อืม ลูกๆแบบสามีเขายังอยากอยู่เกาหลีแต่ลูกคนโตอะกับคนเล็กเนี่ยก็คือเขาถึงเวลาพี่จะส่งไปอเมริกา
อื ม อ่า
เออเพราะว่าเขาโตเขาเกิดที่นั่นเนาะ
โตใช่เกิดที่นั่นเนาะแบบไปอเมริกาไปเอาประสบการณ์ไปเอาอะไรเนาะไปเอาภาษาไปอืมอืมเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลยค่ะพี่อเมริกาเนาะเพราะ
โตหน่อยเออใช่ไปเอาภาษาไปเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> อ๋อ happy นะจริงๆชีวิตในเกาหลีถือว่า
happy อืมอืมอืม
happy มากนะ
ใช่เพราะคุณภาพชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะแบบดีสวัสดิการดีแล้วก็แบบดูสิคะแบบขนาดเรามาเนี่ยอะแหล่งท่องเที่ยวเขายังสร้างทางที่แบบให้คนมาออกกำลังกายให้คนวิ่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่ พี่ happy ใช่คนวิ่งเนี่ยคนวิ่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเรียก
ใช่ใช่ใช่
เราก็มาเดินเราก็มาวิ่งนะเราวิ่งทุกวันอยู่แถวๆเนี้ยค่ะแถวเนี้ยเส้นเนี้ย3กิโลวิ่ง
อืม อืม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  ใช่มันทำให้แบบสุขภาพชีวิตดีขึ้นแล้วสุขภาพจิต
แล้วสูดอากาศ
เนาะแล้วอากาศไม่ได้เป็นแบบมลพิษเลยนะพี่
ใช่ต่างจากโซลนี้
ใช่ๆต่างกันเยอะมา
มาชิเออ <chuckles>
กฝากช่องฝากช่องหน่อย
ฝากช่องโซเชียลทั้ง3ช่องทางนะคะก็คือมี
สาม
TikTok 2 ช่อง
TikTok สองช่องช่องอะไรบ้างคะคุณพี่
มีอนนี่เล่าเกานะคะอันนี้คุยเรื่องสัพเพเหระวัฒนธรรมเกาหลีคนแม่บ้านเกาหลีการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเพจเป็นท่องเที่ยวสายมู
อันนี้เล่ากาว อืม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  ท่องเที่ยว อ
สายผ้าสืวยแล้วก็สายส่วนเที่ยวส่วนตัวที่มาเที่ยวปูซาน
ม อืม เที่ยวส่วนตัวโอเค
แนะนำร้านอาหารในปูซานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมถ้าอืม
แล้วก็เพจที่เราตามได้ก็คือเพจ BusanOnni นะคะมีคนติดตาม30,000กว่าคน
โอ้ใน Facebook ใช่ไหมคะอ๋อถือว่าครอบคลุมมากๆเลย
ใน Facebook ค่ะใน Facebook เราจะอัปเดต
อัปเดตตลอดเลย
อัปเดตตมอัปเดตอากาศปูซานสถานที่ท่องเที่ยวให้
อือฮึอือฮึ
plan ฟรีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมก่อน
ปรึกษาได้หมด
อืมปรึกษาได้หมดเลยไหมก็ทักพี่เขามาได้นะครับพี่แบบ
เหมือนเป็น organize
organize ให้เลยแบบ plan ให้ทุกอ่ย่างเลยแบบถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับปูซานก็สามารถทักพี่เขาได้
ใช ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ซันเดย์มากๆเลยนะคะ
<chuckles> ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเฟรน
แล้วมีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้มา
ดีใจที่ได้เจอกัน
ดีใจที่ได้เจอเช่นกันครับ
แล้วมาเที่ยวใหม่ปูซาน
ได้เลยค่ะ
มันนึกมาปูซานนึกถึง BusanOnni นะคะ <chuckles> บ๊ายบาย <chuckles>
นี่คือ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ